สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยละเพลิน Official ครับ สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
จะเป็นดาราซ่องหอยบ่หรือจังไหน
โอ้ยบ่รู้แล้ว
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวสิเก็บค่าลิขสิทธิ์อยู่
อหย่างอ่ะ
เดี๋ยวสิเก็บค่าลิขสิทธิ์อยู่
มื้อนี้ขออนุญาตบาดคำนะแม่เด้อเมื่อยหน่อยอดเอาเด้อ ไปจากโกสุมบ้านแพงประมาณสิบโลเนาะ
อืม
ขออนุญาตนะมื้อนี้มีแนว
แนวหยังว่ามา
มี มีแม่แม่แม่ฮักจากข้างไหนบ่ฮู้แหละ เพิ่นเห็นว่า น้องพึ่งครูพึ่งนั่นแหละ บ่มีเกิบไหม
ไม่มีรองเท้า
เออไม่มีรองเท้าเพิ่นเลยให้บ่าวตุ้ยเป็นธุระแหน่ก็บ่เกินก็บ่พ้นเจ้าอีกคือเก่าแล้วแม่เอ้ย
อืม
เออก็ เชื่อเจ้าแหล้วเฮ้ยพาเป็นธุระไปนะ แต่
อ่า
<laughs> ยังว่ากัน เดี๋ยว
โอ้ยมันเป็นตาเสียวแท้เนาะเป็นตาคิดยากแท้เนาะ
<laughs> ออกก่อนนะ <laughs> เออออกก่อน
ใส่ว่าหม้องกลับรถ
<laughs> เป็นอย่างอะ
ข้อยสิกลับรถแล้วเนาะแม่ข้อยออกก่อนออกก่อนอยู่นี่แหม
เจ้าได้ขึ้นมา
บ่เคย
<laughs> อย่าว่าบาปไปก่อยเลยเลย เอฟ ซี สิเข้าใจผิด
บ่ต้องเข้าใจผิดหรอกค่ะเข้าใจมันถูกเลยบ่าวตุ้ย แอล อี ดี ออกก่อนออกก่อนนี่บ่เคยคืนให้แหมเงียบทำเฉย
เออจังว่ากันจะเป็นว่ากันน้องพึ่งผมผมผมสอบถามมาแล้วว่าเบอร์สามสิบแปดแต่เจ้าเลือกได้มันยิ่งนำกันเนะ น่าจะเป็นสีขาวแหละมันยิ่งเขาใส่เนาะ
โอ้ยสิถูกใจวัยรุ่นบ่เนาะบัด
บอเขากับบอมันไปหลุนได้ดอก สีขาว เบิ่งกันเบิ่งกันไป ก็บ่ต้องเอาของแพงมาไหนดอก
รองเท้านักเรียนนี่บ่
รองเท้าซ้อมเต้นไหม
ก็รองเท้านักเรียนก็เต้นได้
อันนั้นยางดิ
เออ
เออเดี๋ยวจะมากันไปหอดหน้างานกันเออหน้าหน้าร้านกัน นี่ครับพี่น้องหอดแล้ว จมมาสุดทางพี่น้องเอ้ยภาษาออกก่อนนี่ซื้อ เป็นยังเป็นยัง ฮะ เป็นยังแม่
เจ้าถามข่อยบ่ว่าข่อยมีเงินบ่
เออ
เจ้าค่อยสิถ้าข่อยออกก่อนออกก่อนมื้อใดก็ออกก่อนออกก่อนนี่
มันได้ขึ้นยังไงล่ะแม่เอ้ย
ได้คืนนำหยังเจ้าบ่ให้ข่อยแหม
ว่า
คันข่อยได้คืนข่อยมาสิยาก ข่อยมันคนยากปานนั้นเนาะ ก็ข้อมันบ่ได้คืนนี่ตัวมันเลยยากอยู่นี่แหม
เออ
เออเจ้านี่เนาะ
เลิกตลาดแล้ววะเนี่ย
มันก็ตลาดอยู่นี่แหละเดี๋ยวไปตรงที่นู่นน่ะ
อ่า โอ้ยเบาเสียข่อยเสียหมาหมดเลย เจ้าเนี่ย ร้านนี่ก็สิบ่มีบ่เก็บเก็บอันนี้ นะ นี่พี่น้องขนส่งด้วยนะ แม่เกือบได้ซื้อนั้นยางดีตัวเนี่ย
อืม
เมื่อกี้ <laughs> เจ้า โอ้แม่คือผู้ให้ทุกอย่างตัวนี้ <laughs> เอ้ยเอา ไปแม่เฮา สู่ตัวเพื่อลูกเพื่อเต้า มาพี่น้องเอาไปเบิ่งพี่น้อง เบิ่งดูแม่เอา
แม่ค่ะ
เอาสีนี่ก็ได้มั้งนี่สีดำสีนี้
ไม่เขาเอาสีขาว
เหรอมา
แม่ค่ะ
อืมนี่พี่น้อง มีละมีละอ๋อ
ไอ้รุ่นนี้เบอร์สามแปดนี่ป่ะค่ะ
นี่พี่น้อง
หมอลำมันเพลงมาหลาย
นี่แหละค่ะกับหมอลำเนี่ยแหละค่ะ
นานกับหมอลำนี่แหละ กระสาวน้อยนี่แหละครับนี่
ๆเพื่อนเนี่ย
อืม
อันนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์
สาวน้อยลำเพลินโชว์
เท่าไหร่ค่ะ
สองเก้าเก้าจ้ะ
นี่ครับพี่น้องมันทนอยู่บ่ล่ะ
เออก็เนี่ยเนี่ยพวกน้องก็ใส่นี่แหละ
อืม เห็นเนาะเอาแม่ แม่ แม่
ฮะ
<laughs> จัดการนี่นะ <laughs>
เออนี่ก็สวย
เออแบบนี้ก็ได้
มันก็ราคาเดียวกัน
ดู ไม่ดูดูดูไงแบบนี้ก็ได้อ่ะ เท่าไหร่นะ สามเท่าไหร่สามเก้า
สามเก้า
ดูแบบดูดูพื้นเนี่ย
สี่สิบ
สี่สิบพี่น้องเอา
ได้ละ
ไป
สีนี้ดีกว่า
ไป ได้เวลาแล้ว <laughs> พ่อก็ไม่ได้ถามลูกว่ามีไฟนะบ่อย่างดอกจังภาพอะไรจังมาซื้อมาบ่อย่างดอก
สามแปดใช่ไหม
เออนางบอกว่าสามแปด อาจ่ายเลยจ้ะแม่จ่ายเลยนะแม่ <laughs>
อ่ะตุ้ยใส่เงินสวนเขาบ่มี
เขาก็บ่มีเงินสดแหม่ กดธนาคารตัว นี่พี่น้องเอ้ยเจ้าใส่เงินสดเจ้าให้บ่บ่รับสแกนพี่น้อง แม่ดีก็ต้องแล่นนี่พี่น้อง สุดยอดเลยเพิ่น ทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ยเป็นทุกอย่างให้ ลูกๆเต้าพี่น้องเอ้ยเฮากันนี่นะครับ บ่ได้หวังผลหยังดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้เด็กน้อยเขาได้ดีแค่วันข้างหน้าเขาคือเห็นเฮาก็โอเคแล้วครับส่ำนี้เฮาก็ดีใจแล้วเยี่ยกับเฮาเฮ็ดเพื่อองค์กรเฮานะพี่น้องเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ให้เพิ่นได้ดีเพิ่นหยังเฮาก็โอเคแหละเนาะนี่ทุกอย่างขอบคุณกับ พ่อพ่อแม่แม่ที่เพิ่น support ทั้งหลังเด้อผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหลังนำเด้อพี่น้องเด้อผมก็จัดการให้นะพี่น้องเนาะเอา อันไหนบ่เหลือบากระแรงผมก็จัดการให้พี่น้องบ่ยากดอก ไปพี่น้องได้แล้ว
โอ้ยมือสั่นเอาของสั่นก็ได้
ไป เออไปสั่นเถอะ นี่พี่น้องเอาเดี๋ยวไปเจอกันที่โดมพี่น้องมานี่ จัดการให้ทุกอย่างเลยแค่ขี่รถมาซื้อเกิบนี่ ฮอดไปแม่
ใกล้แล้วค่ะฮอดสนามกีฬากลางแล้ว
ขอบคุณนะแม่เด้อที่เป็นอันอันอันนั้นให้เด็กๆขอบคุณที่เป็นแม่พระ
เออ
เป็นแม่พระให้พ่อ
ข้อยบ่อยากเป็นแม่พายผู้ใด
<laughs> เอออย่าจมเลยเถอะ อืม
บ่ได้จม
คือว่าจมมันหักแปดสิบบาท
เนี่ย
ค่าธรรมเนียมเตี่ย
เออหาโพดหาโพด
เออกระสร้างมาเถอะ นี่พี่น้องครับ เดินทางมา สิบกว่ากิโลพี่น้องในสุดค่ะ ฮอดแล้ว ฮอดโดม เอา สิบอกอยากกวนเพิ่นปานใดดอกพี่น้องเอ้ยเกรงใจมันอยู่บางเทื่อกะ เกรงใจแม่เอาดีอยู่ดอกแต่จังไดแหละ อาศัยไฟเพิ่งเพิ่นมันเนาะ
เกรงใจนะ แหมสิแลนใส่รถแม่นบ่
อิหยังอะ
เนี่ย
อิหยังอิหยังที่แลนใส่รถ
หมามันสิแลนใส่รถมันตั้งท่าแล้ว
โอ้นี่พี่น้อง โดมนะ เอา สู้ๆเด้อให้สมตั้งใจได้จักหน่อยไม่ว่าซื้อเกือบให้มื้อนี้เฮียมื้ออื่นน่ะเวียนเด้อนี่ นี่พี่น้อง ส่วนทางนี้เพิ่นก็ไปบ่แล้วเนาะไปฮ่องกงฮ่องเกิงพุ่นแล้ว นี่ครับว่าส่วน ผู้ชายก็ของแท้ครับคือเก่าครับเพิ่น เก่งๆสุดนี่ยอมรับอยู่เก่งๆ อ่าสมไปตั้งใจเสือเด้อ นี่พี่น้องขออนุญาตบายคำ เลิศ พี่น้อง เอาแยกได้เหรอ
สอง
เลิกกันเหรอแยกกันเหรอ
แยกแล้วค่ะ
เอาวันนี้เหมือนเหมือนรีแลกซ์เลยเหรอ เอ
ก็ผู้ชายบ่ายสาม
อเดี๋ยวจังว่ากัน เป็นไงล่ะปวดแขนบ่ ปวดแขนไหม ปวดแขนไหม ปวดแขนไหม
เพราะวันนี้หนูหนูว่าหนูไปนะ
เหรอ
นอนพนมกับน้อง
พึ่ง วันนี้ รับปากอะไรไว้ พ่อสัญญาว่าอย่าง
รองเท้าเหรอค่ะ
นี่
ค่ะ
ลองมึงได้บ่
พ่อไปหาซื้ออยู่ไส
ลองมึงใส่มึงได้บ่ สามสิบแปด อาจจะได้อยู่มั้งเจ้าของบอกว่าสามสิบแปดเนาะ เจ้าของบอกเองได้สามสิบแปดนะ
ได้
เออเลิศ
ค่ะ
ขอบคุณแม่
ขอบคุณแม่เรนูค่ะ
แม่อ่ะคือหู
อ้าว หนูจำชื่อเมื่อวาน
เอาบอกเพิ่นเนาะ
ขอบคุณแม่เรนูมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณที่ซื้อรองเท้าให้หนูนะคะ
อืม
หนู ความจริงหนูมีค่ะ แต่หนูบ่ได้เอามาจากกรุงเทพค่ะ เมื่อวานหนูไปหาซื้อแล้วบัดทีนี้มันมีแต่รองเท้านักเรียนค่ะก็เลยฝากพ่อตุ้ยซื้อ
อืม อืม
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ต้องขอบคุณแม่ตัวผุนแม่ตัวผู้พาไป เอาสู้ๆเด้อแล้วหรือบ่มื้อนี้
แม่อยู่ไส เหลือมาร้องเพลงบ่ายโมง
บ่ปวดแขนบ่ พูดถึงบอกว่าให้ซื้อยามากินตัว
หนูมียาคลายกล้ามเนื้ออยู่
อืมอืมเอาเอาจังได๋ก็
หนูได้พอดีขอบคุณค่ะ
จัดการให้แล้วนี่ ซื้อให้มื้อนี้มื้อเสีย
เท่าไหร่
ซื้อให้มื้อนี้มื้ออื่นเสีย
บ่เสีย
ฮะ
จักบาท
ฮะ เออเท่าไหร่ก็อยู่ในใจนี่แหละ บ่บอกดอกเอาตั้งใจสู้เอา
ขอบคุณค่ะ
ไอ้เนี่ยเนี่ยล่ะมีไหม
มีค่ะ ให้แม่เอาครูไม้มาให้ค่ะ
โอ้ โอ้ลูกข่อย
มันไหนมันใส่เต้นบ่ได้มัน
อืม
เจ็บตีนค่ะ
เมื่อวานคนคือเบิ่งหลายแท้
เบิ่งไผเบิ่งหนู
เบิ่งของแปลกหรือเบิ่งจั่งใด
เบิ่งเห็นหน้า
สองสองหมื่นกว่าแล้ว
เห็นหน้าบาน
อืม
เขาเห็นหน้าใหญ่
เอาสู้ๆเด้อสู้ๆเป็นกำลังใจให้นำกันล่ะ
เด้อค่ะ